ครับสวัสดีครับของสมาชิกของสวนทุเรียนมือใหม่บ้านทุเรียนนะครับ สวัสดีตอนบ่าย 3:30นะครับแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับแต่บังเอิญมีต้นไม้ต้นนี้นะครับอาศัยอยู่ในร่มนะครับ ก็เลย ถ่ายช่วงที่น่าจะ เป็นข้อมูลในการนำเสนอนะครับก็คือช่วงนี้บ่าย 3 โมงเศษๆนะครับใบทุเรียนกำลังห่อตัวนะครับ ความร้อนอยู่ประมาณ 37-38 องศานะครับ สังเกตดูใบทุเรียนนะครับว่ายอดอ่อนเขาจะมีการห่อตัวนะครับ มีการห่อตัว ลดการคายน้ำนั่นเองนะครับเขาลดการคายน้ำเขาก็เลยห่อตัวทุกต้นเลยครับทุกต้นเลย นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คงจะทำอะไรไม่ได้เนื่องจากว่าก็เจอแสงแดดเกือบ 40 องศานะครับวันนี้ดูเหมือนฝนจะตกก็ไม่ตก ครับสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือจะพาวิเคราะห์ขาดธาตุนะครับเพื่อให้มันต่อเนื่องกันนะครับบังเอิญว่าเดินหาเดินดูแล้วนะครับไปเจอนี่ครับเจอตรงนี้ครับ เจอตรงนี้ครับนี่ใบลายๆนี้ครับนี่ ใบลายๆนี้ครับ ขาดธาตุแมงกานีสนะครับ ขาดธาตุแมงกานีสมีหลักอย่างนี้นะครับว่าขาด แมงกานีส ใบพุ่มน้อย ไม่ค่อยออกดอก อยากจะบอก ใบอ่อนเหลืองเรื่องโตช้า ทั้งพบจุด เหลือง หรือขาวสาวร่วงโรยนะครับ บางทีก็มีจุดขาวๆนะครับบางทีก็มีจุดเหลืองๆแต่ทุเรียนนี้จะเป็นจุดเหลือง บางพืชนะครับที่เป็นอาจจะเป็นเงาะหรืออาจจะเป็นมังคุดอาจจะเป็นจุดขาวนะครับ ก็บางและหรือนะครับและหรือบางครั้งอาจจะเป็นจุดขาวบางครั้งเป็นจุดเหลืองนะครับเนี่ย เป็นจุดประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ สาวร่วงโรยสาวร่วงโรยก็หมายถึงว่าเกสรนะครับ ที่เป็นเกสรมันจะร่วงโรยถ้าขาดธาตุแมงกานีสนะครับ คราวนี้มาดูถึง หน้าที่ของแมงกานีสมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะลงรายละเอียดนะครับว่า ต้นนี้มันขาดแบบไหนอย่างไรนะครับว่าขาดจำนวนกี่ธาตุนะครับดูในสภาพตรงสภาพห่อนี่แหละครับห่อนี่แหละครับห่อเหี่ยวนี่แหละเพราะว่าอากาศมันร้อนจัดนะครับ เขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบของเอนไซม์หลายชนิดนะครับหรือบางคนเรียกว่าน้ำย่อยนะครับ น้ำย่อยเพื่อให้ละลายธาตุอาหารนั่นเองนะครับ ช่วยสังเคราะห์แสง ช่วยให้ใบเขียวนะครับเร่งขบวนการหายใจนะครับ ใบเขียวของพืชหายใจได้ก็เพราะว่ามันมีคลอโรฟิลล์สีเขียวนะครับบังเอิญว่านี่ครับ แมงกานีสก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ขบวนการสังเคราะห์แสงได้แล้วก็ทำให้เกิดคลอโรฟิลล์สีเขียวมันจึงเป็นส่วนประกอบของการหายใจของพืชนะครับ ช่วยธาตุหลักนะครับช่วย ธาตุหลักก็คือ NPK เนี่ยให้ทำงานได้ดีนะครับ ธาตุ NPK ก็คือ ธาตุไนโตรเจนก็ดีฟอสฟอรัสก็ดีแล้วก็โพแทสเซียมก็ดีทั้ง3ธาตุที่ใส่เป็นปุ๋ยเป็นอะไรลงไปในดินนะครับ แมงกานีสก็ช่วยเสริมช่วยกระตุ้น ช่วยขับดันช่วยผลักดันให้ธาตุ3ธาตุนั่นนะทำงานได้สะดวกสบายนะครับ คล้ายๆจะเป็นถ้าเทียบก็เหมือนกับจราจรเป็นผู้ดูแลกฎจราจรเพื่อให้รถวิ่งได้สะดวกสบายประมาณนั้นนะครับ อันนั้นเป็นหน้าที่ของ ธาตุแมงกานีสนะครับ ในเมื่อเกิดอาการนะครับอาการของมันก็นี่ครับมันก็จะเป็น ลายแบบนี้นะครับเป็นลายจุดบางครั้งก็เหลืองบางครั้งก็ขาวอย่างที่ว่าไปแล้วนะครับ สังเกตตรงไหนสังเกตที่ใบอ่อนนะครับใบอ่อนสังเกตไหมครับมันจะเป็นที่ใบอ่อนนะครับบังเอิญว่าตัวนี้มันโดนแดดแล้วมันห่อครับ นะครับมันห่อ นี่ตัวนี้ที่มันก็ห่ออยู่ครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยสักระยะช่วงเย็นๆนะครับ6 โมงเย็นมันก็จะคลายออกตัวคลายตัวออกมาคลายใบออกมานะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับนี่ มันก็จะเป็นลายๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับเนี่ยมันจะเป็นลายๆประมาณนี้ นะครับ บังเอิญว่าต้นนี้มันขาดหลายธาตุด้วยกันนะครับขาดหลายธาตุ แต่ก็เป็นใบที่ชัดเจนในเรื่องของ ขาดธาตุแมงกานีสก็เลยมาถ่ายตัวนี้เป็นหลักนะครับ ประมาณนี้ มันไม่เกิดที่ใบแก่นะครับมันเกิดที่ใบอ่อน มันเกิดที่ใบอ่อน มันแตกต่างจากธาตุเหล็กยังไงธาตุเหล็กนะครับถ้าธาตุเหล็กมันก็ใบอ่อนเหมือนกันแต่ว่ามันเหลืองทั้งใบนะครับ กับสังกะสีแตกต่างกันยังไง สังกะสีถ้าขาดแล้วนะครับถ้าสังกะสีเนี่ย มันจะเหลืองแล้วก็ใบเล็กแต่แมงกานีสกับธาตุเหล็กนะครับมันสีเหลืองนะครับนี่สีเหลืองซีดอย่างนี้แหละครับแต่มันก็เป็นใบใหญ่อยู่นะครับนั่นคือความต่าง มันจะคล้ายๆกันเกิดที่ยอด อ่อนเช่นกันนะครับอันนี้ขาดทั้งแมงกานีสทั้งสังกะสีนะครับลายๆนี่คือ ลายๆนี่คือแมงกานีส ขอบใบหยักๆนั่นคือสังกะสีนะครับ อันนี้ขาดหลายธาตุนะครับ นี่คือ อาการของเขานะครับวิธีแก้ล่ะ วิธีแก้ก็คือลดความชื้นของดินลงนะครับ กรณีที่เป็นดินชื้นดินแฉะนะครับ มันมักจะขาดธาตุแมงกานีสนะครับ ลดปุ๋ยสูตรกลางสูตรฟอสฟอรัสนั่นเองนะครับ แล้วก็ลดมูลค้างคาวนะครับหลีกเลี่ยงนะครับอย่าเพิ่งใส่มูลค้างคาวใส่มูลขี้ไก่แทนประมาณนั้นนะครับถ้ายังมีปุ๋ยสูตร อัดเม็ดที่เป็นมูลค้างคาวก็งดไปก่อนนะครับถ้ากรณีที่เห็นเป็นจุดอย่างนี้นะครับ แต่บังเอิญต้นนี้มันค่อนข้างขาดรุนแรงนะครับขาดรุนแรง มันเยอะนะครับแต่ถ้ามันเพิ่งจะเป็นมันจะจุดเล็กๆน้อยๆหรอกครับพอสังเกตเห็นได้นิดๆหน่อยๆอันนี้ มันเยอะนะครับ ประมาณนั้น ถัดไปครับปรับค่า pH นะครับให้อยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ อีกอย่างหนึ่งโรยแมงกานีสซัลเฟตลงที่ดินนะครับโรยเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับเป็นปุ๋ยเกล็ด หรือผงก็แล้วแต่นะครับเป็นประเภทแมงกานีสซัลเฟตนะครับโรยที่โคนนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ทำให้เกิด ฟอสฟอรัสนะครับหลีกเลี่ยง ที่ทำให้เกิดฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสก็คือจะเป็นวัสดุที่เป็นของใบแห้งครับใบไม้แห้งแกลบ ดิบเอยนะครับหญ้าเอยฟางเอยซึ่งเป็นของแห้งนะครับ ก็ส่วนมากก็จะทำให้เกิด ฟอสฟอรัสนะครับมากเกินไปก็จะทำให้ขาดแมงกานีสนะครับ วิธีแก้อีกอย่างหนึ่งก็คือฉีดนะครับแมงกานีสธาตุเดี่ยวซึ่งเป็นคีเลตนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็มีตัวอย่างมานะครับในการปรับค่าตัวนี้ผมปรับไปแล้วนะครับเพิ่งปรับได้อาทิตย์เดียวนะครับอยู่ที่6นะครับผมปรับดินไปแล้ว ก็อาการดีขึ้นเพราะว่ายอดก็เริ่มเดินขึ้นนะครับประมาณนี้ต้องรอ สักระยะส่วนในเรื่องของการฉีดนะครับถ้าเป็นใหม่ๆให้ใช้อย่างนี้นะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับไม่ใช่โฆษณา อันนี้ตัวอย่างนะครับเป็นนิกสเปรย์นะครับซึ่งเป็นธาตุรวมนะครับตัวหนังสือเล็กมากเลยเดี๋ยวผมอ่านก็แล้วกัน ถ้าเพิ่งเป็นนะครับหรือยังไม่เป็นแต่ฉีดกันนะครับตัวนี้ ก็จะมีธาตุแมกนีเซียมอยู่ 7% ธาตุเหล็ก 1.80% แมงกานีสอยู่ 1.80% ทองแดงนะครับ 1.90% สังกะสีอยู่ 1.70% โบรอน มีอยู่ 1.70% โมลิบดีนัมนะครับมี 0.01% มีจำนวนน้อยนะครับเป็นนิกสเปรย์เขาเรียกว่าเป็นธาตุรวมนะครับเป็นปุ๋ยเคมีแบบ ธาตุเสริมธาตุรวมนะครับแบบที่มันไม่ขาดรุนแรง ถ้าขาดรุนแรงอย่างต้นนี้ล่ะเนี่ยผมก็สั่งมาพร้อมกันนะครับ นี่คือ <coughs> ที่จะต้องใช้ในการแก้ปัญหาครับเวสโกแมงกานีสนะครับเนี่ย เวสโกแมงกานีสมีแมงกานีสมีปริมาณอยู่ 13% <coughs> ขออภัยธาตุเดียวๆเลยนะครับเป็นธาตุเดียวๆเลย ผมซื้อมาเป็นชุดนะครับซองนี้มีอยู่50 กรัมประมาณนั้น ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับยี่ห้ออื่นก็ได้แต่บังเอิญว่ายี่ห้อนี้มันถุงเล็กนะครับแล้วมันก็เป็นชุดมันไม่แพงผมก็เลยซื้อตรงนี้นะครับซื้อที่มัน คือเรายังมีทุเรียนไม่เยอะนะครับก็เลยซื้อเอามาลองดูก่อนนะครับถ้ามันดีหรือมันแก้ไขได้ค่อยซื้อ ซองใหญ่หรือปริมาณจำนวนเยอะๆประมาณนั้นก็เป็นเพียงทดลองนะครับผมก็ใช้ตัวนี้อย่างนี้เป็นต้นนี่คือวิธีการแก้นะครับ ใช้ฉีดนะครับค่า pH นะครับที่เกี่ยวกับ แมงกานีสเนี่ย ธาตุที่มันจะละลายได้ดีแล้วก็นำไปสู่ลำต้นได้ดีอยู่ที่ 6.5 ถึง 8.5 นะครับละลายมากในดินกรดนะครับ ถ้าต่ำกว่า 6 ลงมาเนี่ย นะครับคือต่ำกว่า 6 ลงมามันจะละลายได้ดีนั่นเองนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับค่า pH มากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ถ้าสูงนะครับ ถ้ามันสูงเกินไปมันจะไม่ละลายหมายถึงว่ามันจะไม่ละลายในดินด่างนะครับ มันจะไม่ละลายในดินด่างมันชอบละลาย มากในดินกรดนั่นเองนะครับที่สำคัญนะครับธาตุแมงกานีสเนี่ยไม่เคลื่อนที่ในดินนะครับ ไม่เคลื่อนที่ในดินก็หมายถึงอย่างนี้ครับมันผูกพันกับการใช้ของเรานะครับ ไม่ควรจะเป็นธาตุเดี่ยวหรือธาตุแบบอันนี้เป็นคีเลตนะครับเป็นคีเลตเป็นที่ มีความละเอียดก็สามารถละลายน้ำได้เร็วแล้วก็สามารถฉีดได้เลย ธาตุเดี่ยวนะครับอาจจะเป็นเม็ดเป็นปุ๋ยเป็นเกล็ด ก็แล้วแต่นะครับเป็นปูนนะ เวลาใส่ในดินนะครับมันจะไม่เคลื่อนที่นะครับมันไม่เคลื่อนที่ในดินแต่ถ้ามันจะได้มันก็ได้นิดหน่อยโดยอาศัยธาตุตัวอื่นพาไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับโดยลำพังจริงๆแล้วแมงกานีสนะครับไม่ควรใส่ทางดินนะครับ แต่มันมีการเคลื่อนนะครับเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายตัวมันเองเนี่ย ภายในพืชได้นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราผสมและฉีดใส่ตรงนี้เลยนะครับฉีดใส่ที่ใบอ่อนที่มันเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ย มันเป็นลายๆอย่างนี้แหละนะครับฉีดใส่อย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าไปฉีดใส่ใบแก่อย่างนี้นะครับ ใบตัวนี้มันจะไม่หายเพราะมันเคลื่อน น้อยนะครับเคลื่อนได้น้อยมากเลยหมายถึงว่าฉีดใส่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ยฉีดใส่ตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่ายอดมันอยู่สูงแต่เราไปฉีดใส่ตรงที่ไม่มียอดที่มันเป็นนะครับมันก็จะไม่หายเพราะว่ามันเคลื่อนย้าย ในพืชได้น้อยนะครับเคลื่อนได้แต่ได้น้อยแต่ในดินเนี่ยเคลื่อนไม่ได้เลยนะครับนั่นคือ ค่าของ ธาตุแมงกานีสนะครับ คราวนี้มาพูดถึงว่าอะไรที่เป็นสาเหตุนะครับในการกรด ที่เกิดกรดขึ้นมานะครับดินเป็นกรดมันก็จะทำให้ขาดนะครับบังเอิญว่าธาตุเหล่านี้มันมักจะขาดไปด้วยกันครับถ้าดินเป็นกรดนะครับดินเป็นกรดมันก็จะมักจะขาดไปควบคู่กันไปก็มีธาตุเหล็กแมงกานีส ธาตุสังกะสีนะครับทองแดง4ธาตุด้วยกันนะครับเนี่ย ส่วนมากมันจะ ขาดธาตุหนึ่งมันมักจะพัวพันไปอีกธาตุหนึ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือธาตุเหล็กเนี่ยถ้าจำนวนมันมากๆเนี่ย ที่มีในดินนะครับเนี่ยที่มีในดินที่ปริมาณที่ ดินมันมีธาตุเหล็กเยอะเนี่ยมันก็ไปกดทับธาตุแมงกานีสไว้เช่นกันนะครับมันจะทำให้ธาตุแมงกานีสเนี่ยทำงาน ได้ไม่เต็มที่นะครับประมาณนั้น ทั้ง4ธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กแมงกานีสสังกะสีแล้วก็ธาตุทองแดงนะครับ ภายใน4ธาตุเนี่ย ธาตุใดธาตุหนึ่งถ้ามันมีจำนวนมากมากด้วยดิน ที่เป็นต้นเหตุมากด้วยความชื้นของน้ำที่เป็นต้นเหตุ มากด้วยวัสดุซึ่งเป็นต้นเหตุถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งมันมากนะครับมันมักจะกดธาตุ ที่มีจำนวนน้อยไว้เพื่อไม่ให้ทำงานเพื่อไม่ให้ มีประโยชน์ต่อพืชประมาณนั้นนะครับนั่นคือมันสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะ สลับซับซ้อนกันอยู่นะครับ สิ่งที่จะแก้ก็คือจะต้องให้ปริมาณพอเหมาะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับเราต้องระวังว่าเราใส่อย่างสมมุติว่าใส่โดโลไมต์ไปแล้วอย่างเงี้ย ใส่โดโลไมต์ไปแล้วเราก็ต้องดูอย่างสมมุติว่าเราจะฉีดแมงกานีสอย่างนี้ครับใส่โดโลไมต์ไปแล้วเราก็ต้องดูในโดโลไมต์ว่ามันมีแมงกานีสเท่าไหร่มีกี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะฉีด แมงกานีส ทางใบอีกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือเราต้องดูนะครับถ้าฉีดในวันเดียวกันกับใส่โดโลไมต์ในวันเดียวกันอย่างเงี้ยมันเยอะไปเราก็เว้นนะครับ 2-3 วันค่อยมาฉีดอย่างนี้เป็นต้นก็จะต้องหลบนิดนึงนะครับถ้าให้พร้อมกันมันก็จะเป็นกลายเป็นทางใบก็เยอะทางดินที่มันอยู่กับโดโลไมต์ก็เยอะอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะไปกดทับธาตุตัวอื่นนะครับประมาณนี้เขาจึงให้สลับกัน ให้ทางดินบ้างทางใบบ้างก็เว้นระยะ2วัน3วันประมาณนี้นะครับนั่นคือในเรื่องของธาตุ แมงกานีสที่มันขาดนะครับประมาณนี้อันนี้ผมก็ฉีด ธาตุสังกะสีกับแมกนีเซียมไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ มาเห็นโชว์ตรงที่ขาด ธาตุแมงกานีสนี่ครับมันขาดเยอะนะครับประมาณนี้ นั่นแหละครับก็ มาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับก็ในสภาพที่ทุเรียนใบเหี่ยวๆอย่างนี้แหละครับมันเป็นเรื่องปกติครับถ้าใบอย่างนี้นะครับมันมีผล เสริมนิดนึงถ้าใบห่ออย่างนี้ มันลดการคายน้ำนะครับเพราะมันร้อนมันลดการคายน้ำพอลดการคายน้ำธาตุหนึ่งนะครับที่ผมลงคลิปไปแล้วถ้าธาตุหนึ่งที่มันวิ่งเข้าสู่ต้นพืชไม่ได้ก็คือแคลเซียมนะครับแคลเซียมมันจะทำงานเข้าสู่ต้นพืชได้ดีในเมื่อมีการคายน้ำนะครับแคลเซียมก็จะทำงานได้เต็มที่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ใบห่อๆเหี่ยวๆอยู่อย่างนี้นะครับธาตุแคลเซียมไม่ทำงานนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องปกติครับในเมื่ออากาศมันร้อนนะครับแสงแดดมันจ้ามันก็ห่ออย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ใบตกๆนะครับถ้าเย็นๆสักหน่อยหนึ่งมันก็จะเริ่มชูชันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทำหน้าที่ของเซลล์ของเขาในแต่ละธาตุในแต่ละชนิดประมาณนั้นนะครับก็หวังว่าพอที่จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับสมาชิกของสวนทุเรียนมือใหม่ในเรื่องของการ สังเกตธาตุแล้วก็วิธีการบำรุงดูแลรักษานะครับทั้งอาการทั้งธาตุธาตุไหนกดธาตุไหนแล้วก็เป็นเทคนิคในการใส่ปุ๋ยหรือโรยปูนขาวนะครับ อย่างหนึ่งก็อย่างสมมุติว่าเรามีอะไรที่เป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ ถ้าพูดตามดินนะครับก็สามารถ ในดินมันจะมีธาตุหลายๆธาตุรวมกันอยู่แล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนผสมของปุ๋ยหมักนั้น เราเอาอะไรมาเป็นเครื่องปรุงนะครับแต่ถ้าจะเป็น มูลค้างคาวมาเป็นส่วนผสมนะครับมันก็จะหนักไปทางฟอสฟอรัสอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นขี้ไก่นะครับ มาเป็นปุ๋ยหมักคือเป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมักมันก็หนักไปทางไนโตรเจนสูงอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเป็นมูลสุกรมันก็จะหนักไปทางโพแทสเซียมนะครับประมาณนี้ก็มันก็จะ ห่างกันไม่มากนะครับในเรื่องของตัวเลขครับก็สามารถใช้ สิ่งเหล่านี้ได้อยู่นะครับก็ สวนทุเรียนมือใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับที่จะเล่าสู่กันฟัง แล้วก็แชร์ประสบการณ์ร่วมกันเพื่อที่จะ นำประสบการณ์เอาไปใช้กับ สวนทุเรียนนะครับ ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับในช่วงบ่ายๆ 4 โมงเย็นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ